สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพา ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยว ที่ผมทานประจำอีกหนึ่งร้านนะครับชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวนายนุ่นนะครับแล้วก็จะมี ขายกาแฟด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ในซอยนวมินทร์42คือมันทะลุกันได้นะครับจาก42กับไปเส้น ช็อกโกแลตวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับร้านอันนี้ผมจอดรถในซอยแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปแดดร้อนนะครับช่วงนี้ ช่วงบ่ายพอดีนะ มินครับ มันทะลุกันได้นี่เส้นเขาเรียกว่าเส้นช็อกโกแลตวิวนะถึงแล้วครับร้านนี้ครับ เดินแป๊บเดียวถึงเลย ตรงโน้นนะครับจะเป็นช็อกโกแลตวิวนะครับ มานี้นี่เป็นโกบูนะครับมันจะติดกัน ร้านนี้จะอยู่ วางกลางนะครับกับร้านต่ายนะครับ มาแล้วครับร้านนี้ ผ่านประจำนี่กำลังทำอยู่เลยครับสวัสดีครับ มาเดี๋ยวสั่งกลับบ้านเลยครับ
คือหน้าเอ็มเนี่ยกับผมเลยนะ
ไอ้ เนี่ยอะไรครับ ไอ้คนไปไหนครับเนี่ย
เข้าบ้านค่ะ
โอ้ ฉายเดี่ยวเลยฮะนี่นะก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคระนะครับเยาวราชนะครับ พร้อมให้สั่งแล้วบอกนะครับผม <laughs> เลยนะครับ ทำไวมากเลยครับแบบสั่งปุ๊บปั๊บได้ปั๊บเลย
นานมาก
ก็จะอยู่ ระหว่างร้านนี่ครับอะไรก็จะเป็นต่ายเมี่ยงปลาเผานะครับกับร้านโกปูนะครับ จะอยู่วางกลางนะครับเนี่ย ร้านนายนุ่นนะครับมาเส้นนี้ก็ มาได้มีร้านกาแฟด้วยนะครับด้านใน ไปดื่มกาแฟได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้าน ร้านกาแฟนะครับผม นี่นะครับ เปิด 7 โมงถึง 17 5 โมงแต่ผมบางทีเขาก็เปิด ยันเย็นเหมือนกันนะครับยันดึกเหมือนกันนะครับ นุ่นเอสเปรสโซ่นะครับผม เข้าไปดูนะครับบรรยากาศด้านใน
ลูกปืนหน้าล้อหน้าใส่แล้ว
นี่ครับ
แต่ย่างล้อหลัง
ราคาโอเคนะครับไม่แพงด้วยที่นี่ นี่นะครับ เจ้าของร้านของเรานะครับนี่การชงเป็นไงครับน่าทานมากเลย น่าดื่ม ลูกค้าประจำเยอะครับ
มาไปรีวิวสินค้าด้วย
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นเจ้าของอันนี้คุณเป็นลูกจ้างเขาใช่ไหมครับอันนี้ลูกจ้างนี่เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
เจ้าของร้าน ลูกจ้างครับ แต่ผมไม่เป็นคนเก็บตังค์ครับ ผมไม่เป็นคนเก็บตังค์เป็นคนใช้ตังค์อย่างเดียวครับ
โอเคครับ อันนี้ ได้ข่าวลูกค้าเยอะมากเลยนะครับช่วงนี้
ก็วันเสาร์อาทิตย์นี้ครับลูกค้าเยอะครับ
ขายเยอะเลยนะครับ
วันธรรมดาก็เงียบหน่อยครับ
เฮ้ยได้อยู่ผมมาทีไรก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ อันนี้มันเป็นสูตรจากเยาวราชเลยครับเนี่ย
คนที่เขาสอนมาเขาขายอยู่แถวนั้นแล้วเขาอายุเยอะแล้วเขาเลิกขายครับ
อ่า อื
ก็จะถามว่าสูตรแถวจากแถวนั้นไหมก็เหมือนจากแถวนั้นเลยครับลูกชิ้นก็จากที่นั่นหมดเลย
ม
เครื่องปรุงบางอย่างก็ต้องซื้อจาก
อ๋อ เยาวราชเลย
ในตลาดเก่าเยาวราชด้วยครับ
อ๋อทุกวันนี้ก็คือต้องไปซื้อที่นั่นเลยครับโอ้ยสุดยอด
ครับต้อง เรียกว่าอะไรต้องจัดเวลาดีๆให้แบบเพื่อให้ไปซื้อของได้เลยครับ
อ๋อ
ครับผม
เอาทำไมวันนั้นผมเห็นเจอตลาดบางกะปิฮะ
มาครับอ๋อไปซื้ออย่างอื่นครับ
<laughs> โอเค
ไปซื้ออย่างอื่นแทนครับ
อ๋อโอเค ผมก็ได้แล้วนะครับปั๊บไปครับเร็วมาก ใช้เวลาทำประมาณ3 ชั่วโมง <laughs> เท่าไหร่ครับเนี่ย4 ถุง
160 บาท
160นะครับผมโอ้โหยังแต่เยอะนะครับอิ่มเลยครับ นี้160จ่ายถึงพรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้มากินอีกอยู่ใน 160จ่าย
จ่ายถึงมือ <laughs> จ่ายถึงพรุ่งนี้ โอ้จ่ายถึงพรุ่งนี้เลยเหรอ
เอาละครับ
เอ็มไม่ใช่ผู้ชายนะจะได้ไปตัดผมได้
<laughs> นี่แหละครับ ลองมาทานกันครับอยู่ตรงเส้น ช็อกโกแลตวิวนะครับผมถ้าใครมาปั่นจักรยานหรือว่ามาเส้นนี้ที่จะทะลุออกไปเส้นเกษตรนวมินทร์ได้นะครับ ด้านหลังก็จะทะลุซอยนวมินทร์42นะครับวัดสุวรรณประสิทธิ์ได้นะครับลองมา ชิมทานกันดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ นะครับมีร้านกาแฟด้วยโอเคครับผม ไปแล้วครับ